เจอกับปัญหาหยุดงาน ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเงิน รวมถึงความเครียดที่ว่าตัวเองเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยจะติดหวัดไหม จะติดเชื้อไวรัสไหม สวัสดีค่ะ มาพบกับแวนอีกแล้วนะคะใน พิชวี Channel นะคะ Channel ที่จะให้จิตวิทยาในการพัฒนาตัวเอง เพื่อชีวิตที่มีความสุขและพัฒนาขึ้น แล้ววันนี้หัวข้อก็ตรงกับ Channel ของเราเลยค่ะ ก็คือ วิธีการใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการจัดการกับความเครียดของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแวนอีกแล้วนะคะใน พิชวี Channel นะคะ Channel ที่จะให้จิตวิทยาในการพัฒนาตัวเอง เพื่อชีวิตที่มีความสุขและพัฒนาขึ้น แล้ววันนี้หัวข้อก็ตรงกับ Channel ของเราเลยค่ะ ก็คือ วิธีการใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการจัดการกับความเครียดของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเจอกับปัญหาหยุดงาน ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเงินนะคะ รวมถึงความเครียดที่ว่าตัวเองเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยจะติดหวัดไหม จะติดเชื้อไวรัสไหม สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันกดดันทำให้เราเกิดความเครียด แล้วเรามาดูกันว่าจิตวิทยาจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย คือมีอยู่ในทุกๆคน เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ เราใช้จิตวิทยาเชิงบวกอยู่แล้ว แต่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ แล้ววันนี้วันจะมาย้ำเตือนด้วย ห้า วิธีที่จะช่วยให้คุณเนี่ยจัดการความเครียดได้ดีขึ้น วิธีการแรกค่ะ เวลาเราเครียดกับความกดดันหลายๆเรื่องที่กำลังเผชิญอยู่ เป็นเพราะว่าเรามองเห็นแต่ปัญหา สิ่งแรกที่อยากจะให้ทำคือมีความหวังค่ะ คือมองว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันจะคลี่คลาย มีความหวังว่าสุดท้ายเราจะรับมือได้ มีความหวังว่าเดี๋ยวเราจะมีทางออก เราจะสามารถวางแผนลงมือทำแล้วจะแก้ปัญหาแล้วพาตัวเองเนี่ยให้ผ่านพ้นสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตรงนี้ได้ ความหวังเนี่ยมันเหมือนกับการมองโลกในแง่ดี แต่ว่ามองอนาคตค่ะ มองอนาคตที่ยังมาไม่ถึงสิ่งที่บอกว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคือ ไม่ว่าเราจะมองในแง่ดี ในแง่ร้าย ในแง่ไหนก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามัวแต่ไปคิดว่า โอ้โห อนาคตนี่มันจะต้องแย่แน่ๆเลย มันจะต้องมีแต่ปัญหา เราจะเจ๊งไหม เราจะหมดตัวไหม คือเราไม่รู้ แต่ถ้าเรายังมัวแต่ไปโฟกัสว่า โอ้โห มันจะต้องมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น ก็คิดวกวนอยู่นั่น มันจะยิ่งทำให้เราเครียดวิตกกังวล วิตกกังวลเสร็จแล้วอาจจะเกิดปัญหาความเครียดสั่งสมตามมานะคะ เกิดปัญหาสุขภาพอะไรอีกเยอะมาก ดังนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้มีความหวัง แต่คำที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้ก็คือ plan for the worst but hope for the best หมายความว่าคุณลองคิดดูซิว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นน่ะคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเราวางแผนรับมือค่ะ ถ้ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นในกรณีที่เลวร้ายสุดๆ เรามีทางออกยังไง เตรียมไว้ วางแผนให้เสร็จสรรพ เขียนให้เคลียร์นะคะ ทางที่ดีคือเขียนออกมาแล้วเคลียร์กับตัวเองว่า โอเค เรามีแผนรองรับไว้แล้วว่าถ้ามันจะเกิดกรณีแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ ถ้ามันออกมาเป็นแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ ชัดเจนกับตัวเอง หลังจากนั้นคือปล่อยวางค่ะ ปล่อยวาง แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราควรจะทำ แล้วก็มีความหวังว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะมีทางออก โอกาสดีๆ รอเราอยู่ นี่คือการมองโลกในแง่ดี โดยเฉพาะมองอนาคตในแง่ดี ต้องมีความหวังกับชีวิต เราถึงจะมีพลังเดินต่อไปได้ค่ะ วิธีการที่สองก็คือ flow หรือการใช้เวลาอยู่กับกิจกรรม หรืออยู่กับผู้คน หรือว่ากับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เวลาที่เรามีความเครียดโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เราอาจจะไปหมกมุ่นกับปัญหา เราอาจจะไปหมกมุ่นคิดวกวนคิดไม่จบคิดแล้วคิดอีกนะคะ บางคนจะมีลักษณะว่าเป็นคนคิดมากและคิดวกวน ดังนั้นถ้าหากว่าเราสามารถกันตัวเองแล้วหาเวลานะคะทำงานอดิเรกขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง ถ้าหากว่าปกติเราไม่มีงานอดิเรกทำมัวแต่ยุ่งกับงาน ช่วงนี้ถ้าหากว่าเราว่างขึ้นมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะจัดสรรเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบ บางคนบอกว่าโอ้โหหนังสือเต็มตู้เลยไม่มีเวลาอ่าน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะต้องหยิบมันมาอ่านนะคะ ซึ่งวันพบว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเรามีคลังหนังสือดีๆเนี่ยนะคะ มันเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็แหล่งกำลังใจที่ดีมากๆเลย เวลาเรารู้สึกเครียด เวลาเรารู้สึกจิตตก หยิบหนังสือดีๆสักเล่มออกมาแล้วอ่านมันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าพออ่านไปได้สักพักอะพลังเรากลับมา เพราะบางครั้งเวลาเราเครียดสมองเราเนี่ยมักจะไม่ปลอดโปร่ง พอไม่ปลอดโปร่งแล้วมันคิดอะไรไม่ออกค่ะ เราไปอ่านหนังสือเราอาจจะได้ไอเดียดีๆ หรือมันอาจจะจุดประกายการปิ๊งแวบอะไรบางอย่างขึ้นมาได้นะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามองเห็นทางออก เออใช่ ชีวิตมันมีหลายแนวทางหลายแง่ แล้วมันมีโอกาสดีๆรออยู่ หรืออาจจะมีวิธีการใหม่ๆ กลยุทธ์ใหม่ๆ ที่คนอื่นเคยผ่านมาแล้ว แล้วผ่านพ้นมันมาได้ เราก็สามารถเรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็กลับมาช่วยเราได้นะคะ โฟลว์ในที่นี้อาจจะหมายถึงการอยู่กับคนที่เรารัก ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว บางคน อาจจะไม่มีลูกนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้ พอเราได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีนะคะ เป็นครอบครัวเราแบบนี้ค่ะ จิตใจเราจะสงบแล้วก็จะมีความสุข จะลืมเรื่องความทุกข์แล้วก็กลับมาอยู่ปัจจุบันได้ดีมากขึ้น ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยไร้กำลังใจรู้สึกเครียดอยู่คนเดียวหมกมุ่น กลับไปหาคนเหล่านั้นค่ะ กลับไปหากัลยาณมิตร หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา ใช้เวลากับพวกเขาถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้พูดให้กำลังใจอะไรเลย แค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันพูดคุยกัน กินข้าวด้วยกัน หรือว่าเล่นเกมทำกิจกรรมด้วยกันดูหนังด้วยกัน แค่นี้ก็ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและผ่อนคลายขึ้นได้แล้วค่ะ ข้อสามนะคะ strength and values หมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตอนนี้ มันอาจจะมีหลายอย่างที่เรารู้สึกรับมือไม่ไหว มันเกินตัว มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุม ดังนั้นกลับมาดูที่ความสามารถของเราณตอนนี้ค่ะจุดแข็งของเราและคุณค่าของเรา โดยเฉพาะใครที่กำลังรู้สึกเคว้งคว้าง กำลังจะตกงาน หรือธุรกิจกำลังย่ำแย่ หรือเป็นฟรีแลนซ์ที่ลูกค้าหายไปนะคะ กลับมาที่จุดแข็งของเรา กลับมาที่ความสามารถของเรา เราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ เราทำออกไปค่ะ ช่วงนี้นะคะมันจะเจอเรื่องราวของผู้คนมากมายเลยที่เขาประสบปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจบ้างเกี่ยวกับงานบ้างนะคะ มันจะต้องสะดุดเพราะว่าไอ้ช่วงโควิดล็อกดาวน์ทำให้การใช้ชีวิตของเรามันไม่ปกติ แต่ทีนี้คนพวกนี้ค่ะพอเขาตั้งสติได้นะคะ เขาก็ใช้เวลาเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาว่างเว้นจากธุรกิจจากงานเนี่ย เขาก็มาทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสามารถของเขา อาจจะเป็นการไลฟ์ให้ความรู้ให้กำลังใจคนอื่น หรือทำอะไรก็ตามที่เขาถนัดนะคะ ทำออกมาแล้วให้ผู้คนไปแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ได้หวังเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ แต่ให้โดยความรู้สึกว่าอยากจะช่วย อยากจะให้ อยากจะช่วยคนที่ลำบากกว่า แต่พอเราทำแบบนี้เรารู้สึกว่าเราอะมีความสุขขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น แล้วมันอาจจะกลับไปที่โฟลว์ข้อเมื่อกี้นะคะ พอได้ทำอ่ะเราเพลินอยู่กับกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วคนได้ประโยชน์อ่ะเราจะรู้สึกโอ้ยมันดีจังเลย ความรู้สึกดีๆนะมันกลับมาหาเราด้วยนะคะ ผ่อนคลายแล้วแถมยังมีประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็เราก็จะได้ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับปัญหาที่มันใหญ่เกินตัว หันกลับมาสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะ อยู่กับจุดแข็งของเรา อยู่กับความสามารถของเรา เรามีคุณค่าอะไรกับใครบ้าง เอาออกมาใช้ค่ะ แล้วคุณอาจจะเจอทางออกหรือทางไปที่มันไม่น่าเชื่อก็ได้ค่ะ ข้อสี่ค่ะ อันนี้หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงแต่เราได้ยินกันบ่อย ก็คือเรื่องของการรู้จักขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกสูญเสีย อะไรบางอย่างขาดหายไป โอกาสขาดหายไป รายได้ลดลง งานหายไป แต่เราอาจจะหลงลืมว่าเรายังมีสิ่งดีๆมากมายอยู่ในชีวิตของเรา แต่พอเราไปมัวแต่สนใจกับสิ่งที่เราขาดไป สนใจสิ่งที่มันกำลังหายออกไปจากตัวเรา แล้วเราลืมสิ่งที่เรามีอยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ครอบครัวที่ดี มีคนที่สนับสนุน บางคนอาจจะยังมีงานที่ดีที่มั่นคงรออยู่ สิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะ หันกลับมาโฟกัส การที่ บอกว่าให้เรารู้จักขอบคุณเนี่ยคือการฝึกให้เราเนี่ยลองหันกลับมามองซิว่าเรายังมีเรื่องดีๆอะไรในชีวิตเราบ้าง เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่หันกลับมามองสิ่งเหล่านี้เราก็จะยิ่งเครียดทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราขาดจังเลยชีวิตเราทำไมแย่จัง แต่ถ้าเมื่อไหร่หันกลับมามองสิ่งเหล่านี้ค่ะเราอาจจะพลิกความรู้สึกเลยก็ได้นะคะอาจจะเกิดความรู้สึกใหม่เลยก็ได้ว่าเรายังเหลือสิ่งดีๆในชีวิตของเราอีกเยอะเลยอะเรายังเหลือโอกาสเรายังเหลือเพื่อนที่ดีเรายังเหลืองานที่ดีอีกเยอะมากการขอบคุณเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆที่เราสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะแค่นั่งๆอยู่นะคะเรามองไปรอบๆซิว่าเรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้างที่เรามันยังมีอยู่ในชีวิตของเราแล้วจิตใจเราจะสงบขึ้นแล้วก็เบาขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วข้อห้านะคะกำลังเป็นที่สนใจของวงการจิตวิทยาโดยเฉพาะต่างประเทศนะคะเรื่องของการฝึกสติการมีสติอยู่กับปัจจุบันและการฝึกสมาธิการนั่งสมาธิมันไม่ใช่เรื่องของศาสนาแต่มันเป็นกิจกรรมในการพัฒนาสมองของเราพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันให้สมองเราเนี่ยฟุ้งซ่านน้อยลงจัดระเบียบความคิดของตัวเองให้เราตัดความกังวลได้ง่ายขึ้นนะคะควบคุมความคิดได้ง่ายขึ้นพอฝึกเยอะๆเข้าเนี่ยสมองเรามันจะคมหมายความว่าเวลาจะคิดแผนหรือวิเคราะห์อะไรสักอย่างออกมาเนี่ยมันจะคมขึ้นอันนี้จากประสบการณ์ตรงที่มันฝึกสติโดยการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมาตลอดปกติเนี่ยนั่งอยู่ใจของเราสมองของเราความคิดของเราอาจจะแวบไปคิดเรื่องอื่นกังวลเรื่องอนาคตไปคิดเสียใจเรื่องอดีตไปโกรธคนนั้นคนนี้นึกถึงคนนั้นคนนี้คือสมองของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันทีนี้ความเครียดความทุกข์ก็เข้ามายิ่งถ้าหากว่าเราพื้นเนี่ยนะคะเป็นคนที่คิดลบคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆคิดถึงแต่เรื่องบั่นทอนกำลังใจความเครียดมันก็มากขึ้นทีนี้การฝึกสติเนี่ยมันช่วยดึงให้เราเนี่ยค่ะออกมาจากความคิดและกลับมาอยู่กับปัจจุบันเราก็จะหันกลับมาโฟกัสที่ร่างกายของเราค่ะเรากำลังนั่งท่าไหนอยู่เรากำลังทำมือทำไม้ยังไงเรากำลังกระพริบตาอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยให้เราตัดความเครียดความกังวลจากอดีตจากอนาคตได้นะคะแล้วเราก็จะมีสมาธิมากขึ้นมีสติมากขึ้นและทำให้เรามีความคิดที่เร็วมากขึ้นฉับไวมากขึ้นค่ะนี่ก็เป็นห้าวิธีจิตวิทยาเชิงบวกในชีวิตประจำวันของคุณง่ายๆเลยที่คุณสามารถเอากลับมาจัดการกับความเครียดคุณได้แต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดูแลร่างกายของคุณนะคะจิตใจที่ดีจิตใจที่มีความสุขเกิดมาจากร่างกายที่แข็งแรงการออกกำลังกายช่วยได้แน่นอนการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอช่วยได้แน่นอนและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยได้แน่นอนสามสิ่งเบสิกที่เรามักจะหลงลืมแต่มันมี Impact หรือมีคุณประโยชน์มหาศาลเลยขอฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์แล้วก็อยากจะให้คนที่เรารักนะคะได้รู้เรื่องเหล่านี้บ้างก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะแล้วก็กด subscribe นะคะช่องนี้ไว้แล้วจิตวิทยาดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็จะมาเรื่อยๆ